ใช่ครับ ใช้ได้ไหม ไมโครเวฟ เงียบ กินไฟขนาดนี้น่าจะร้อนนะครับ ตัดแล้ว สามจุด เอ๊ ดูสิร้อนไหมร้อน ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อน ไม่ร้อนเป็นเพราะอะไรวะ เห็นไหมครับตัวนี้น่าจะเป็น ฟิวส์นะครับ เอ๊ะ วัดไม่ขึ้นได้ไงเนี่ยครับ ทำไมวัดไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ เสียหรืออย่างไร อ้าวฟิวขาดครับฟิวขาด ทำไมถึงขาด ห้ากิโลโวลต์ นี่นะครับฟิวขาด ว่าวัดไม่ขึ้นนะครับ นะวัดไม่ขึ้นนะครับเนี่ย ยี่สิบเจ็ด เค โอห์มฟิวขาด อืม เออข้าวจะ นี่ครับอันนี้ตัวใหม่วัดดูเท่าไหร่ อ่าใช้ได้นะครับตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ของเก่าเสีย เอาละสรุป ฟิวขาด ไมโครเวฟตัวนี้ฟิวขาด เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวถ้าเปิดครับ อ๋อ overload สรุปครับคาปาเสีย นี่ครับน้ำมันเยิ้มไม่รู้มันเยิ้มตรงไหนแล้วก็ทำให้ฟิวขาด ทีแรกเรานึกว่าฟิวขาดอย่างเดียวก็เลยเปลี่ยนฟิว ทำให้ฟิวเสียไปสองตัว แล้วก็เราหาตัวนี้มาเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนฟิว แล้วตัวนี้ครับ อ้าวขนาดนี้ก็ใช้ได้สิครับหกไมโคร ไอ้หกแอมป์ ตัด ถ้าขึ้นไปหกแอมป์หกแอมป์อีกก็แสดงว่า ใช้ได้ น้ำร้อนแน่ๆใช่ไหมใช้ได้แล้วครับ สีเสียฟิวขาด เพิ่มเป็นสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ เราจะวันนานขึ้นเท่านั้นเองครับ ตัด โอเค นี่ครับน้ำออกไอ แต่ว่าร้อนใช้ได้สมบูรณ์ประกอบงาน